ครับ
ครับ
วันนี้น้องตะวันจะมาทำอะไรครับ
ทำไมจริงครับ
โอ้ได้จะมาทำไอติมแต่ไม่ได้ทำแบบ โอ้ย คนอื่นทำมันชิวๆไป วันนี้เราจะมาโรยหน้าไอติมด้วยท็อปปิ้งที่ตะวันไม่รู้มาก่อนว่ามันเป็นอะไรนะครับ ก่อนอื่นเลยไอ
ก็ ใส่นี่
เฮ้ยความลับแตกความลับแตกปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวป้าป้าแนะนำไอติมก่อนปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนตะวันยังไม่รู้ใช่ไหม
อยู่
ยังไม่รู้สิ
ดังรู้
โอเค นี่คือไอติมยี่ห้อเนสเล่นะครับ เอสกิโมนะครับผม
ไอติม
อ่าฮะเขาบอกว่าเป็น butterfly
บัตเตอร์ฟลาย
เออ ก็ลักษณะไอติมแท่งนี้ก็นี่ฮะนี่ ครับหาซื้อได้ตามเซเว่นแล้วก็ร้านค้าทั่วไปนะครับผม
นะคะช่วยไป
ทีนี้ เรามาแกะข้างในดูนะว่ามันเป็นแบบไหนนะ โอ้มีเด็กเลียน้ำลายครับ <laughs> เอ๊ะไม่เล่นอ่ะ เอาพอก่อนพอก่อนเดี๋ยว อ้าวจริงๆมันต้องไม่แบ่งอันนี้อ๋อ มันคือสองแท่งโอ้ ถ้ามาประกบกันก็จะเป็นแบบนี้เอามาประกบกันสิจะเป็นผีเสื้อ butterfly นะครับโอเคเอาใส่อย่างละแก้วละใบโอเคต่อไป
ป๊าป๊ากินอันหนึ่ง
ครับผม
แม่ตากินอันหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
แม่ตาเอากินให้เยอะ
จ้ะแล้วตะวันไม่เอาเหรอ
ต่อไป
พอด้วยแมว
ตะวัน เลือกสิครับว่าจะโรยท็อปปิ้งด้วยสีอะไรต้องเลือกสีก่อนสีม่วงว้าวสีม่วงก็คือเป็นท็อปปิ้งลูกกลมๆหลากสี
สีม่วง
rainbow นั่นเองนะครับ ตะวันเอาโรยตรงนี้เลยนะ โอ้โห อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง โอ้โห
ป๊าป๊ากินได้ไหม
ดูสิสวยงามไหมครับโอ้โหนี่
สวยงาม ป๊าป๊า
ลองชิมดูสิ
ป๊าป๊า
เอามาโชว์หน้ากล้องดิเอามาโชว์หน้า
ป๊าป๊ากิน
เอามาโชว์หน้ากล้องโชว์หน้ากล้องก่อนดิ
กล้องดิ
ไม่กิน
เดี๋ยวโชว์ก่อนป๊าป๊าโชว์ก่อน
เดี๋ยวไอติมละลาย
นี่นะครับนี่เห็นไหมครับ ว้าว
ป๊าป๊ากินเลย อร่อยไหม อร่อย
อร่อย
แม่จ๋าแกไอติม ล
ละลาย
กากู้
มา
มันต้องเช็ด
ลาเป็ดโซ่
เอาไปให้ป้าป้าก่อน
ให้ป๊าป๊าแกะให้
โซ่ซ่า
โอเคครับ
เจ๊
ไอติมชิ้นต่อไปก็คือ Fruity Twister
ฟุตตี้ทวิสเตอร์
Paddle Pop
เพนเดอร์บ็อก
Wall
วอ
Ice cream Wall นะครับก็เดี๋ยวเรามาแกะดูกันข้างในนี่ฮะคือไอติมแบบนี้นะครับ โอเค
อุ้ย
เรามาแกะดูกันว่า รสชาติจะเป็นยังไงนะครับ Twister Fruity Fruity ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับผลไม้นั่นเอง ขอดึงออกมาก่อนนะครับ ปุ้งโอ้โอ้ โอ้โหนี่เอง
ทีนี้ก็เอาเสีย
ทีนี้ก็เอาสีอะไรดีครับ เราจะไม่กินเหมือนธรรมดานะฮะ ออกจากซองมาเข้าปากไม่เอาเราไม่ทำแบบนั้นเราจะเอาท็อปปิ้งเข้าราดนะครับต่อไปท็อปปิ้งสีอะไรครับเมื่อกี้เราเป็นสีม่วงแล้วต่อไปสีอะไรดี
สีอันนี้
ราดไปแล้วเปลี่ยนสีบ้างสิ
สีพิงค์ได้ไหม
ได้ ลองเปิดดูนะครับสี pink มีอะไรครับสี pink ข้างในสี pink จะเป็นอะไร แต่ท่านโอ้โหนี่คือท็อปปิ้งโอ้ถอยมาก่อนถอยมาก่อนนี่คือท็อปปิ้งสีชมพู โอ้โหตอนจะเป็นคนราดนะครับ ว้าวอุ๊บอุ๊บ
วัดเอาไว้
จับไว้ราดเลยลูก โอเค กลับอีกด้านหนึ่งโอเค
ใส่ไว้ก่อน
ถ่ายไว้ก่อนราดนะ ฮะ จริงโอเค
ไว้กิน
โอเค พอน้องตะวันราดเสร็จหน้าตามันก็เป็นแบบนี้ครับนะ โอเค
ป๊าลองชิมไหมไม่กินอันนึงก่อน
กินกัดเลยเหรอ
กินอันนึง
กินอันนึงก่อนกินเลยนะตอนกินไหม
ไม่กิน กินเลย อร่อยไหม อร่อย รสชาติเป็นไหมรสชาติเผ็ดไหม
คือ ได้ความหอมของ มะนาวนะแล้วก็มีความกลมกล่อมของวานิลา
นอนที่เหรอ
บวกกับ ท็อปปิ้งที่ตะวันเป็นคนใส่ไปเนี่ยผมว่าโอเคนะอร่อย อร่อย โอเค ต่อไป อันสุดท้ายท็อปปิ้งอันสุดท้าย
ท็อปปิ้งสุดท้ายเป็นอะไร
โอเคมาอีกอันเดียวอันสุดท้ายวันนี้เรามี3รสชาติด้วยกัน นี่ก็คือ ไอศครีม เอสกิโมของเนสเล่นะครับเป็นรูปพี่หมีแพนด้า นะฮะเป็นรูปช็อกโกแลตและกลิ่นวานิลานะครับเป็นสองรสชาติเป็นรูปพี่หมีเราไปดูข้างในกัน แกะให้ดูกันเลยทีเดียวเชียว ว้า เป็นพี่หมีแดคูล่าเป็นพี่หมีก็เรียกอะไรเป็นพี่หมีอะไรนะไอ้แบทแมนไปเรียบร้อยแล้วโอ้โหยาวๆจริงๆจริงๆน่าจะจริงๆเขาคงน่ารักเหมือนหน้าซองเนี่ยครับแต่พอดีว่าเราออกไปข้างนอกนานมันก็เลยละลาย <laughs> โอเค ไม่เป็นไรก็ อย่างที่บอกมีรสช็อกโกแลตกับวานิลาอยู่ในไอศกรีมแท่งเดียวกันนะครับเป็นรูปพี่หมีแพนด้า อ่ะต่อไปท็อปปิ้งสุดท้ายที่เราจะใส่ให้กับพี่หมีนะครับ
ไม่ได้
ครับผม
เราเก็บอันนี้
มา ปั๊บท็อปปิ้งสีอันสุดท้ายคือสี blue นะ เปิดดูซิเป็นอะไรครับข้างใน อึ๊บ อ๋อโหเป็นช็อกโกแลต เป็นช็อกโกแลตนั่นเองดูสิครับคุณผู้ชม
เป็น ช็อกโกแลตอันนี้เลย
เหมือนช็อกโกแลตที่อยู่ในตัวพี่หมีเลยนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวน้องตะวันจะทำการเทใส่ คงจะเพิ่มความอร่อยให้กับไอติมเป็นอย่างมากๆเลยนะครับ อ่ะตะวันเทใส่เลยลูก เทใส่พี่หมีนะครับโอ้ อ่ะอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งอึ๊บ โอ้โหอ่ะเรียบร้อยเก่งมากๆเลยครับ อ่ะ ต่อไปเราจะมาลองชิมพี่หมีโอ้โห ภาพนี้อาจจะอุจจาระนิดนึงนะฮะแต่ต้องขอลาโทษคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ
แม่ตาปอปอเป็นอะไร
ป๊าเย็นจี๊ด ป๊าเย็นจืดขึ้นสมองเลย
อ๋อ
กินอีก
ปั๊มเหนือนะ
ช็อกโกแลตมันไม่อร่อยไหม
อร่อยครับ
ช็อกโกแลตมันไม่อร่อยไม่สีขาวมันอร่อยด้วยไหม
โอเค ก็พูดถึงรสชาติ
กินเลยเดี๋ยวไอติมละลาย
ช็อกโกแลตค่อนข้างที่จะกลมกล่อม
กินให้หมดเลย
เรียกว่าอร่อยครับแล้วก็บวกกับท็อปปิ้งที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันได้เคี้ยวด้วยนะฮะน้องๆคนไหนสนใจที่อยากจะ ทำแบบน้องตะวันนะครับก็ลองหาซื้อท็อปปิ้งมาใส่ดูนะครับเอาตามความชอบเลยนะฮะคราวหน้าเราจะมีไอศครีมรสชาติดีๆอร่อยๆมาฝากกันอีกนะครับโปรดติดตามน้องตะวันด้วยนะครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ใส่
พอแล้ว